ครับขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ที่บอกว่ามาบอกโอ้ยมาบอกสาร อาจารย์ เอฟ ซี ถูกหวยหลายแฮง โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ เอฟ ซี เคยถามตะวันว่าบ้านเลขที่น้องเท่าไหร่ตะวัน บอบอหูอีหลีค่ะ ตะวันพิมพ์ดีๆเด็กมือค่ะ จะได้แห้ง ถ้าผู้ใหญ่บ้านมาบอก บอกว่าว่าเนาะค่ะ
สวัสดีครับพบกับจองลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ้งยิงนะครับ ตะกี้พอดีผู้ใหญ่บ้านก็มาครับบอกแจ้งบ้านเลขที่น้องแล้วก็ให้เอาเอกสารบางอย่างไปยื่น นะครับตั้งที่อนามัยตั้งไรกันนะครับหลายอย่างตะกี้ก็ได้บันทึกข้อมูลไปแล้ว อ่าพอดีแกมาบอกบ้านเลขที่ว่าแกล็อกไว้ให้แล้วครับหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าอะไรนี่เลยครับ โอ้ยไม่บอกเมื่อวาน โอ้ย ที่จริงถ้าบอกเมื่อวาน เอฟ ซี คงจะโชคดีกันหลายคนครับ สุดยอดครับบ้านเลขที่น้อง แต่ก็วันก่อนก็บอกกล่าวๆไปบ้างแล้วนะครับว่าน่าจะได้เลขที่นี้ครับ อาจารย์ที่ตะเกียบสร้างบ้านก็ได้บอกไปเลยนะครับหนึ่งเก้าอะไรนี่ สุดยอดสุดยอดครับ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ บรรยากาศปลอดโปร่ง มีลมพัดอ่อนๆลุยๆนะครับ โดไม่อยู่บ้านครับพอดีมันลูกควายตัวนึงมันออกลูก โดก็ไปวนไปเวียนไปเฝ้า เป็นยาไม้นะ ก็ดีครับวันก่อนไปลุยป่ากับข้าวก็อยู่ วันนี้ก็ช่วยเป็นยามเป็นหูเป็นตาให้ก็ นั่นครับของเพื่อนป้านางนะครับมันออกลูก ธรรมชาติยามบ่ายๆใช่ๆนะครับ ไอ้หมูก็ กินข้าวกินยากินได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนผ้าเช็ดตัวกันโน่นกับไปอยู่กับบ่าวตูน เพราะว่าเดี๋ยวสักพักลุงเดียป้านางก็เข้าบ้านไปอาบน้ำ ก็ผู้ใหญ่บ้านก็มาแจ้งความคืบหน้านะครับตะกี้ เลขดีครับเลขช่วยเลขมงคล แต่ดีเมื่อวาน ผู้ใหญ่บอกว่า ไม่ได้ ไม่ได้เจอเมื่อวานจะบอก ก็เลยมาเจอวันนี้เลยบอกวันนี้ นั่นถ้าบอกแต่เมื่อวานที่จริง เอฟ ซี คงจะมีโชคมีลาภหรือว่า ทีมหลังบ้านทุกคน โอ้ครับ สุดยอดสุดยอดบ้านเลขที่ วันนี้คงน่าจะมีแดดเปรียงร้อนสุดๆครับ เพราะว่าเริ่มมาตั้งแต่เช้าเลย แต่ดีครับที่มันมีลมมีความเย็นความหนาวของลมพัดมาบ้าง ตะกี้ลุงเดียก็ไปปล้ำ กับไอ้พลังงานโซลาร์เซลล์นะ ปั๊มน้ำปักนะครับ เพราะว่าสายแป๊บสายยางมันหลุด พอใหญ่แก ปั๊มน้ำให้วัวนะ สายมันเหล็กก็เลย ปั๊มช่วยพอใหญ่ปัก พอดีเดินมาเจอผู้ใหญ่พอดี แกเรียกแต่ลุงเดียไม่รู้ว่าใคร สุดยอดสุดยอดกับบ้านเลขที่น้อง อืม แต่วันก่อนก็ได้แจ้งข่าวไปบ้างแล้วนะครับคร่าวๆว่าน่าจะเป็นเลขที่เลขนี้ แต่วันนี้ก็คือผู้ใหญ่มาบอกชัวร์ครับ ล็อกมาให้เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ให้เอาเอกสาร ไปยื่นไปบอกไปข้อ ให้มัน ครบ แต่ได้เลขเลขที่แกบอกแน่นอน นู่นครับปล่อยใหญ่ แดดมันดีนะครับตึงที่นี่ ต่อมันเลยดัน แรงน้ำก็เลยลุดบ่อยครับเดี๋ยวลุดเดี๋ยวลุด เพราะว่าไม่ได้ยึดกาวไม่ได้ได้ไวเนาะ นี่บรรยากาศโดยรวมนะครับนี่ สองโมงกว่าสามโมงก็แดดเปรี้ยงเลย ผมก็ใต้ตัวไปให้ดูนะ เนี่ยครับหลังจากกินกาแฟกินได้เสร็จก็ มานั่ง รับลมที่ซุ้มนี่แหละ จัดการไอ้หมู หมูอ้วนได้เสร็จก็ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เหลือแต่คนครับ เหลือแต่ลุงเดียกับปานาง กลับก้าวไปอาบน้ำอาบน้ำเนาะ นู่นครับมันออกลูกนะ โดก็อยู่นู่นแล้วครับฟ้าวอยู่นู่นแล้ว ลูกควายมันออกลูกตัวนึงเมื่อคืนเมื่อคืน เมื่อคืนว่าน น่าจะเป็นกลางวันแหละครับเมื่อวานไม่ใช่กลางคืน ถึงเมื่อคืนก็เลยเขาเอา นั่นครับ มาล้อมนะ อย่าให้มันออกไป ตีถนนนะนะ กองเปืนพานางครับ โดกับฟ้าอยู่แถวนั้นแหละเสียโด นี่กินอิ่มแล้วครับกินอิ่มแล้วก็ไปแล้ว ตอนเช้าก็หายไป พอหิวก็วิ่งกลับมา พอกินในด้วยกันนั่นแหละครับอยู่นั่นแหละ เอาครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อ่าแก่นี้นะครับฝากติดตามจองลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิง ปาหมกคนน่ากินมาก ปานางแม่บ้านน้องอุ๋งอิงแล้วก็ตองบุญใบน้อยด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กล้องลุงเดียกล้อง ปาหมก ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืม ดูโฆษณาให้จบนะครับเป็นกำลังใจกัน พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม